สวัสดีครับ บ่าวเบียร์ ธาตุพนมนะครับผม สวัสดีตอนเที่ยงๆ นะครับ เบียร์ก็เพิ่งเฮ็ดงานอยู่บ้านแล้วนะครับพี่น้อง เบียร์ก็เลยจะพาทุกคนมาดูต้นกล้วยนะครับ ที่เบียร์ปลูกใส่ดินใหม่นะครับ มาดูกันว่าดินนี้มันจะเป็นยังไง ยุบไหม แล้วก็ต้นกล้วยที่เบียร์ปลูกนี้จะรอดไหมนะครับผมนะ เบียร์ขอปลูกต้นกล้วยต้นนี้ก่อน เพราะว่าตอนแรกปลูกอยู่หน้าบ้านครับพี่น้อง ไปทีนี้แม่บอกว่ามันสิหกหน้าบ้านนะครับ ก็เลยเอามาปลูกตรงข้างในดีกว่านะครับ มันจะได้ไม่รกนะครับ แต่ต้นกล้วยเบียร์ก็ฝนตกใส่พอดี ก็เลยแบบว่า โอ้โห สวยงามมากเลยนะครับทุกคน มา เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาปลูกต้นกล้วยกันดีกว่า โอ้ ติดร่ม ได้แล้วครับทุกคน ปลูกเสร็จแล้ว เบียร์จะพามาดูที่เบียร์ปลูกไว้นะครับ ต้นแรก ต้นนี้นะครับ ก็สวยมากเลย นี่ บ่ตายเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เบียร์ปลูกไว้สี่ต้น ห้าต้น นี่ อันนี้ปลูกใหม่ อันนี้ย้ายมา นี่ต้นนี้ก็ปลูก อันนี้ต้นน้อยพี่น้อง ต้นน้อย ย่างบ่ได้พี่น้อง ดินมันหลุบแล้วนี่ ดินยุบพี่น้องนี่ ยุบสิต่ำกว่าถนนนี่ ย่านได้ถมเพิ่มอยู่ครับ ตรงนั้นมันต่ำกว่า นี่ถมเพิ่มอยู่ดอก ก็รอให้ดินมันอยู่ตัวก็จะถมเพิ่มอีกนะครับทุกคน ตรงด้านหน้าก็สวยงามพอดีเลยนะครับ บรรยากาศ โอ้ บรรยากาศดี มีเสียงกบเสียงเขียดพร้อมด้วยพี่น้อง ฝนตกนะครับ ก็เลยทำให้ดินแบบว่ายุบเร็วมาก นี่ดูดินนะครับทุกคนนี่ น้ำจนเต็มไฮ่นาจากบ่มีน้ำแล้วนะครับ บรรยากาศดีเลย ถ้าสร้างบ้านแล้วเนี่ย โอ้ นี่สิบรรยากาศดีครับพี่น้อง ก็รอวันที่สร้างบ้านเสร็จนะครับ บรรยากาศสุดยอดมาก โอเคนะครับ ภารกิจเราก็พามาดูดินนะครับ ก็มันยุบนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็ดูต้นกล้วยที่เราปลูกไว้นะครับ ก็นี่ครับ บ่ตายเลยพี่น้องเด้อ ถืกฝนพอดี ต่อไปก็จะปลูกตะไคร้นะครับ ก็จะเอาตะไคร้มาเสียบไว้ ตะไคร้นะฮะ นี่ โอ้โห โอเค ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การรับชม เดี๋ยวเบียร์ขออนุญาตกลับบ้านอาบน้ำไปขายไก่ทอดต่อก่อนนะครับ ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม